พี่ถอยเลยพี่ถอยเลยไม่ไหว support ไม่ support ไม่เล่น support
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอมพ่อมึง
โดนอม
คุยเอ้ย
support ไม่เล่นเลย
เออ เฮ้ยไม่กดอ่ะเฮ้ยเอากด
จบแล้วชีวิตกูกูมั่นใจ
เขากดแล้ว
กดไปก่อนเลนกลาง
อ่าไหนบอกมึงจะเล่น carry ไงแล้ว เฮ้ยคนเดิมกูจำได้กูจำไอ้นี่ได้ไอ้สัญลักษณ์รูปหน้าเนี่ยที่เปิดที่เปิดเนี่ย
กดไป เนาะใช่ไหมใช่ไหม
อืมใช่
เฮ้ยเขาเล่น solo lane ให้ก็ดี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  นั่น
อ้าวอ้าว
เขาชนะกันมาดีๆมึงจะมาทำลายเกมอย่างนี้ไม่ได้เหี้ย
แล้วมึงจะเล่นตัวอะไรเนี่ยไอโมชิบาร์บี้เนี่ยบาร์บี้โอชิคุนาเลย
กูไม่แค่สอนแล้วกัน
<laughs> ไม่เลือกหรอ <laughs> เล่นเล่นทำไมอ่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาเอาไหนบอกไม่หวัดดีไปโถ
สวัสดีสวัสดีพูดเล่นเนี้ย
เออดีครับดีครับดีครับ
สวัสดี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 เด็กเหี้ย
<laughs> ดีครับดีครับ
กราบแม่สิลูก
<laughs> สัตว์เลย
<laughs>
แหว
แง่
รักซ้ำซ้อนไม่เคยคิดได้ครอบครองจิมของเธอ
เดี๋ยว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 มันไง เขาเขาจบล่างเห็นปะเขาจบล่าง
อ้าว เนี่ยเลนบนตาย ไว้ห้อยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs> กูว่าแล้วมันคุ้นๆมันคือรอบไอพี่เข้าล่างก่อนพี่
เข้าร่างเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ป่าข้างบนเนี่ย
ไอ้เจ้าล่างก็ตายแล้วป่าไปข้ามอ่ะป่าล่างเลยเนี่ย
ทันไหม
ทันไหมไม่รู้อ่ะต้องมาก่อนมาก่อนเล็งตัวเลือดน้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟิกเกอร์มาข้างหลังก่อน slow แล้ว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 
โอเคเก็บหนึ่งช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ยกูตายแล้วเนี่ยเอื้อ อุ้ยโมมิจิตาซาติ
ไอ้เหี้ยเร็ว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 วันนี้เร็ววันนี้เร็ววันนี้ ตายกูตายกูตายจริงกูตายจริง
ไม่ขาด ติดพิษไหมเนี่ยติดพิษไหม
ไม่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 ติดไม่ติดมาแล้ว
ไม่ติด ไม่มี skill stun ให้นะ
มากูมาปล่อย skill พอเว้ย
<laughs> สวัสดีครับ
เอาไปแดก สวัสดีครับไปเลยจ้า
สวัสดีครับ
ดูแลเพื่อนดูแลตัวเองไปเพื่อน
อืมน่า support ใส่โล่อีกทั้งนิดนึงนะหรืออาจจะใส่แบบ
ไอ้เหี้ยบนตายเหี้ยบนตายสัส
ถ้าเป็นโกเซนเมื่อกี้อาจจะดีกว่าอาจจะ dash โอแบบเขาเรียกว่านะเอาเอาเอา
โอเค
play ได้
ถ้ากลางมีเมตตาใจดีก็ได้โปรด <laughs> ได้โปรด
ได้โปรด
ฮัลโหลมือ บนก็ได้เฮียมึงมาช่วยกูที
มันเดินมาทางนามาสื่อทำไมวะไอ้เหี้ยมันไม่ไปทางอื่นวะ มานามาสื่อเดี๋ยวพี่ปลาปลาดุกเดี๋ยวปลาดุกเดี๋ยว
ไม่ได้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 โอ้โหเฮียเอ้ยช่วยกูตีก่อนสิ
ขอขอขอละ ให้ ให้ให้ข้างล่างเกมนำก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย กูโดนจินเปิดไปเยอะเลย
ไอ้เฮียมึงจะไปไล่มันทำเฮียอะไรสัตว์สุดขอบโลกเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงเอ้ยมึงระวังนะเขาเข้ามึงมึงจะเสียนะเสียเสียนะเสียนะ
ไม่เสียไม่เสียเขาเข้ากูไม่ได้เขาไม่มา จินมาวะ มึงเอาไหมมึงเอาไอ้
อมเพื่อนอมเพื่อนมันอมเพื่อน สโลว์นะสโลว์อยู่
ตีกันมา
เดี๋ยวเราเราแรงกว่าเขาเราแรงกว่าเขาเรามียา
โอเค เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่กลัวหรอก
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่เป็นแม่งรีบแม่งรีบมาเลย
เอาเลย เปิดปั๊บเปิดปั๊บตี เอากูเดินกูเปิดปั๊บตีไว้อยู่ได้ยืนให้กูหน่อยยืนให้กูหน่อยยืนให้กูหน่อย
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยสวย
เออ
ในพุ่ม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 อยู่ในพุ่มไอ้เหี้ย
จินอยู่ไหนวะ ช่วยหน่อย
โอ้ support ไม่เดินไปเข้าหน่อยละ
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวพี่ถอยเลยพี่ถอยเลยไม่ไหว support ไม่ support ไม่เล่น support
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอมพ่อมึง
โดนอม
คุยเอ้ย
support ไม่เล่นเลยเนี่ย
เออ เออ
โดนกล่องฮาโกะจัง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่น่าเดินกลับไปเลย
เออหายไปเลยไอ้เหี้ย โอ้โหอ้าวไม่กลับก็ได้เดี๋ยวกูกลับเองนะ
มึงเมดมันไม่มาแก๊งมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มาเลย
ไอ้เหี้ยไม่มาเลยอ่ะสังเกตแหละ
เฮ้ยเฮ้ยฮาโกะได้พลาด
โอ้ย
อ๋อไม่พลาดก็มีคน
พลาดก็เหี้ยแล้ว นี่มันอมอีกแล้วเนี่ยโคตรเบื่อเลยไอ้สัส
มันต้องรอชามเต็มก่อนมันจะอมได้ไอ้
อันติไม่โดนสักทีไอ้เหี้ยอมตลอด
เขาเมฆเขามากันรัวๆแล้วเมฆกูหายไปไหนวะเนี่ยแต่โกกูไม่ได้ฉีกกับมันขนาดนั้นนะกูตามแค่สี่ร้อย
อืมได้ได้
ถือว่าได้อยู่ใช่ใช่จริงๆอยากนำเขาไว้อะได้เล่นง่ายๆอะ แล้วไอ้ก็อุ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าว
ดีดีฉันติดละฉันติดละสวยละโดนแน่มึงรอบเนี้ยเดี๋ยวกูเปิดปั๊บตีไว้ให้
แล้วกูตีนามาสึดีวะ เฮ้ยแมวตีแม่งก่อนนี่แหละ
นำมาสู่ดีกว่านะ พี่ไม่คุ้มหรอกเอาปะละกูเอากูยืนตีให้อยู่ไอ้สัตว์เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูเอานามาสึเลยดีกว่าเอาไงดีเอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นำมาสู่ดีกว่าจริงๆไม่น่า
ผู้เล่นคนที่หก
แต่เข้าได้เนี่ยเขาจะตีจะตายอ่ะมันไม่มีอันติแล้วปะ
เฮ้ยเข้า อ่า
อมอีกแล้ว โคตรน่าเบื่อ
นี่ไงมึงอมหมอ นี่กูรอเวลาอยู่นาน
เฮ้ยหรือป้อมดีวะป้อมก็ได้เนี่ย
น้ำสู้ไอ้สัส
เอาหนึ่งหนึ่งเออไปเลยมึงตีรอเลย
กูกูไม่กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเลือดกูไม่พอว่ะ
<laughs> เลือดไปเลือดไปพอได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมกูตายเยอะแต่เขาไม่ได้ป้อมกูเลยเขาสะกิดป้อมกูไม่ได้เลย สวยกูโดนลาดป้อม
มึงดูบนดีโคตรโหด ไอ้เหี้ยบนแม่งไป
ไม่บนมันลงมาล่างบนมันลงมาล่างบนมันลงมาล่าง
แม่งบนไป บนยังโหดดูดิ
กูเกิดละกูเกิดละกูเกิดจริงกูยิงแรงละ เออกว่าจะมาถึงจุดนี้โคตรเหนื่อยมีแค่สื่อมันสุดยอดจริงๆ <laughs> ฮะพี่กว่าจะมาถึงจุดนี้
สุดยอด พร้อมกลางก็ได้
น้ำตาจิน้ำตาจิไหล
เฮ้ยวันนี้วันของเราว่ะปกติมันไม่ใช่วันของเราไม่ใช่เหรอ
เอสพีพี่พี่เข้าเลย อุ้ยไม่ถึงว่ะ
ปล่อยกันปล่อยกัน
เจอผู้เล่นที่เจอเพื่อนดีแล้วแหละเพื่อนก็เมดนี่โอเคนะพอมานี่คือเปลี่ยนเกมจริงมึงน่าจะมาแต่ต้นเกมนะกูจะไม่ต้องตายเยอะขนาดนี้
เฮ้ย โอ้ชิโอ้ชิ
กลับบ้านก่อนกลับบ้าน ไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือด
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มเฮ้ยตีมัน
พี่ หลังก่อนนะหลังก่อนนะ
ไป
กูเปิดปั๊บตีไว้ให้ละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเกมกระตุกไอ้สัตว์ผัก
ไล่ ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง ไล่ยิงแบบไล่ยิงจริงๆตอนนี้ โอ้โหไล่ยิงจริงๆเมื่อกี้
เกมหน่วงที่ป่ายเลยเมื่อกี้
แอนิเมชันเยอะจัด
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์รับไม่ไหว
เนี่ยกูเปิด buff ตีไว้ให้ทุกคนน่ะใครอยู่ใกล้กูเอาให้หมด
เอา โจ๊ะ
เรียบร้อยจบแล้วล่ะ ชนะเย
ยอมเหรอ บังอาจ้ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ว้าย เอ้ยไม่ทันฆ่า
เล่นตัวเนี้ยง่ายๆไม่ต้องทำอะไรแค่กด skill เน็ตกระตุกก็เล่นได้
โอ้นี่กิริแม่งเลย
เอาว่าเมตาว่ะเอาว่าโชว์โชว์โชว์ร้อยหน่อย
โอ้นี้ไม่ไมต้านะเพื่อน
เฮ้ย
เอ้า โอ้ทีมมาพินิหารทุกตาเลยกูเจอทุกตาจริง
กังวลว่ะเพราะว่าด้วย ด้วย ไอ้เหี้ยด้วยความเป็นยาฉะด้วยโคตรกังวลเลยถ้าเล่นไม่เป็นก็คือแบบเสียหมา โอ้ยอย่าเพิ่งปิงคานไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วล่ะ
เมื่อวันโอ้ย
ง่วงนอนอยู่หัวร้อนเลย เหี้ยเหี้ยอะไรกับกูนักหนาวะ
นี่มันไม่ใช่วันของมึง โอ้โหชูเทนมันตีแรงจริงนะเว้ย
แรงแรงแรงแต่มันนิ่มนะ
ไม่นิ่มนะไม่นิ่มนะ จึ๊ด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 
เอาดิกูแรงกว่านะไอ้เหี้ย
ชูเทนอะไรมาชูเทนเอาวาร์ปมาไอ้ชูเทนเอาเลือดมา
อ่ากดมันกดมึงกดมันกลับบ้านได้มึงก็สบายแล้วเนี่ยกูพูดจริง <laughs> การจะตายเนี่ยมึงดูดิ
คือถ้ามันเอาเผามานี่สวยแน่กูตายแน่
แย่ละ วิ่งดีครับวิ่งกับพี่ตูนไอพี่กูมา
เออ
พาป่ามาด้วยกูกูพามา
มันรู้อ่ะมันไหวตัวทัน
ช่างแม่งไอ้เนี่ยไหวทันก็ไหวไป ไหวอะไรไม่รู้ไหวทันจิโร่นะ
ไหว
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวกูมั่ว
อะไรอะไร ไหวทันจิโร่เฮียอะไรวะ
ไม่รู้กูมั่ววะลำโพงสมองเออแดง
มึงมึงต้องว่ามึงต้องไวโอดิเฮียไวโอโอเย
เหี้ยไม่เอาเบื่ออยากโอมแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อยังตู่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กูมีกูมีกูมีเอ่ออลิแค่เพียงผู้เดียวบนโลกใบนี้
<laughs> เขาคือ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยไม่คนเดียวแล้วลืมไปมีเหี้ยตู่ไอ้เหี้ยป้อมอีกกู
<laughs>
ว้าว เหี้ย
เฮ้ยอย่าเฮียโดนไล่สัตว์
ตา อุ้ยเหี้ยคนเหี้ยมา
สักหน่อยเบ้า
คนเหี้ยมา
สักหน่อยเบ้า
เขา อ้าวเขาเคาะผิดนะเนี่ย
สักหน่อยเบ้า
เขาเคาะผิดนะเนี่ยตายอย่างงี้สวย
โอ้มันตีแรงจังเลยเฮ้ยไอชิบหาย
เมียนติ บอกแรงนี้เก่ง เอาดี
แต่กูก็ไม่ได้โง่เหมือนคนอื่นๆที่แม่งตายแล้วตายอีกอ่ะไม่ไอเชี่ยเลนบนอ่ะไอสัตว์เจอแต่ชูเทนแม่งตายอย่างเดียวเลยไม่ทำเหี้ยเลย
เออ ไม่คือบางคนไม่เข้าใจสู้ไม่ได้แล้วจะฝืนทำไมวะเดี๋ยวปะ
นั่นแหละ
ก็ไปดิเหี้ย
ก็ก็ถอยดิเหี้ยปล่อยปล่อยก็ป้อมแตกก็แตกไปดิแล้วมึงจะไปตายทำไม
เออ ไม่ป้อมแตกไม่แตกไม่รู้เว้ยแต่มันต้องวัดเอาไว้ว่าไหนสำคัญกว่าแต่คือแบบมึงก็สู้ไม่ได้มึงก็ถอยดิมึงจะฝืนทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยก็โอ้โหคาวซีโร่ไงผู้ชายถอยไม่เป็น
งงครับ บ้านมึงไม่ได้โง่ไอ้เหี้ย
ฟาร์มซีโร่ผู้ชายถอยไม่เป็น
มึงกลับบ้านไปแดกข้าวที่แม่มึงทำให้นะไอ้ส้นตีน
<laughs> กับเคยดูป่ะไวเป้งนักเลงนักเลงที่อะไรวะ
จะอยู่ทำแม่ ไว้เป็นอะไรหัวเขียวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ <laughs> ที่ต้องที่ติดกิฟแล้วพลังเพิ่มขึ้นนะไอ้สัส
ก็อะไรเนี่ยอะไรมันคือ
ชิบหายแล้ว นี่ไม่ให้มาหรอก
เอ้ยเดี๋ยวกูค่อยๆช่วยเอฟฟี่ค่อยๆต่อได้ปะอย่าเพิ่งเข้าได้ปะอย่าเพิ่งเข้าเต็มตัว
ป่าไม่มาแก๊งเลยขอแก๊งหน่อยสิสักตาหนึ่งได้ไหม
ค่อยๆต่อไปไอ้เหี้ย ป่าแต่ป่าคนนี้แม่งแก๊งล่างอย่างเดียวก็ถือว่าดีมึงก็รับกรรม
เออถือว่าดีเว้ย กูไม่เป็นไรแล้วกูยืนได้
มึงรับกรรมหนัก ใช่ใช่มึงยืนได้อะแต่มึงรับกรรมหนักก็นั่นแหละถือว่านิดหน่อยแลกๆกันไป อ้าจะฟาดกูละสิ จะฟาดกูละสิ <laughs> เพื่อนกูอยู่เต็มเลยควาย
ว้า
เพื่อนกูอยู่อื้อเลย
หัว
จะเดินมาเคาะหัวกูเลยสิไอ้เหี้ยเออดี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  กูเทนจะเดินมา
ช่วยแม่งช่วยแม่งฟาร์มนิดนึงอะไอ้เหี้ยบางอาจแย่งป่ากูไอ้สัสแต่กูก็ช่วยอยู่นะ
กูเทนหาย
จุนเดเละคุง
เออก็ถือว่า ทำเพื่อทำสิ่งดีสิ่งเล็กเหี้ย
จุนเดเละคุง
กูคิดซะว่าทำเพื่อทีมแล้วกัน
ไอ้เหี้ยถึงปากจะบอกว่าเกลียดมึงก็เถอะ
อีคนขนลุกเลยคนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยรับไม่ได้ว่ะกูไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยว่ะ
ยะ เรียนหน่อย
หรือไง
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาวิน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 
เอาหนึ่งเอาหนึ่งอันตีเหรอ
มีอันตีไหมมีอันตีป่ะขอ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 
กดแล้ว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 
สวย
สวย
เมื่อกี้เกมหน่วงด้วย มันเป็นที่เซิร์ฟเว้ยมันไม่ได้เป็นที่เน็ตแล้ว
กูเหมือนว่ากูมีกูทำไมไม่รู้ในทีมตัวเนี้ยกูแค่แบบก็ไปสตันสตัน
ไอ้ตอนนี้ชนะชิวๆเลยว่ะสิบสามศูนย์แล้วว่ะ ยังไม่มีใครตายเลย
กูเป็นคนแรกเลยเนี่ยใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ยเน็ตหลุดไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยจะไม่การป้อมบนการป้อมบนจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ
อ่ะแล้วกูอันตีใครอ่ะไอ้เหี้ยกูจะกูจะกดตีป้อมมือไปโดนข้างบนชิบหาย
กูอันตีเลยอ่ะของตีใส่กู
เอาไงดี อะไรไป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 อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ของตีใส่กูแล้วพี่กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วเข้าเลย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  กูตีให้ละกูตีให้ละ
โอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้ยเหี้ยโคตรสวย
ผมจะไม่ยอมตายคนแรก ในทีมเด็ดขาดเฮ้ยป้อมแตกนะเฮ้ยมึงไม่กันจริงเหรอ ว้า
เหี้ย ผมแตกไอ้สัตว์เหี้ย
ป้อมแตกเลยจัด
กูก็กัดเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยกันหน่อยดิกูจะตีเนี่ย เฮ้ยมึงดูดิไม่มีใครมากันเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
What happened
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายปะเนี่ยอ้าวเพื่อนกูตายคนแรกในทีม
โอ้ยอมเลยเหี้ยศัตรูแบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้โห
ทั้งเกมกูฆ่าคนเดียวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย บอกแล้วโมมิจิ โอ
โอ้
ย้
ยชนะสักทีไปโถเอ้ยกว่าจะชนะไอเวน
เคยชนะง่ายก็ง่าย ง่ายก็เหี้ยง่ายก็ง่ายเลยจะแพ้ก็แพ้เอาเหี้ย เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้า
เหี้ย หนึ่งศูนย์สอง